ครับสวัสดีครับวันนี้ทางช่องรักสมุนไพรนะครับก็มาขุดสมุนไพรเท้ายายม่อมนะครับที่ปลูกไว้หลายปีแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูการขุดเท้ายายม่อมเพราะว่าเท้ายายม่อมเนี้ยเป็นดอกหมดแล้วแล้วก็เป็นผลแล้วนะครับสารสำคัญทางยาก็จะดีมากๆช่วงหน้าแล้งนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเอามาเข้าตำรับยานะครับสมุนไพรก็จะมีสรรพคุณทางยาที่ดีมากๆแล้วก็มีสารสำคัญทางยาที่ดีนะครับ เท้ายายม่อมนะครับอยู่ในกลุ่มของสมุนไพรยาห้ารากนะครับอย่างเช่นเท้ายายม่อมรากชิงชี่รากคนทารากมะเดื่อชุมพรและก็รากยานางนะครับเป็นยาฝนนะอบหรือว่าตากแห้งแล้วนำมาฝนแต่ทุกวันนี้เท้ายายม่อมนะครับไม่ต้องฝนแล้วนะครับเราใช้วิธีการชงชาก็ได้นะครับเราก็เอายาทั้งห้ารากนะครับมาสับแล้วก็อย่างเท่าๆกันนะแล้วมาบดเป็นผงแล้วก็นำมาใส่ชาชงชงกับน้ำร้อนทานเช้าเย็นหลังอาหารก็จะช่วยเกี่ยวกับน้ำเหลืองเสียนะครับแก้สะเก็ดเงินนะครับแล้วก็แก้โรคต่างๆในร่างกายทำให้เลือดลมเรานั้นไหลเวียนได้ดีทำให้ค่าตับของเราดีขึ้นนะครับสมองส่วนที่สองก็คือตับวันนี้นะครับเราก็จะมาให้ดูรากเท้ายายม่อมกันเลยนะครับนี่ฮะที่เราขุดขึ้นมานะครับรากยาวๆงามๆอย่างนี้เลยนะครับ รากเขาก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือนแป้งนะครับเนี่ยอบน้ำนี้นะครับเราก็นำรากอย่างนี้นะครับต้นไม่เอานะครับตัด เอาแต่ช่วงล่างนะครับแล้วก็เอาไปอบให้แห้งแล้วนำไปตากให้แห้งแล้วก็ยังมาเข้าตำรับยาได้มากมายนะครับอย่างเช่น นำมาเข้าตำรับยาแก้ไข้นะครับนำมาเข้าตำรับยามะเร็งนะครับแล้วก็ยังสามารถนำมาเข้าตำรับยาเกี่ยวกับโรคไตได้นะครับสรรพคุณเท้ายายม่อมมีสรรพคุณที่โดดเด่นไปในเรื่องเกี่ยวกับน้ำเหลืองแล้วก็ยังช่วยนะครับช่วยระบบการต้านอนุมูลอิสระนะครับทำให้ป้องกันโรคมะเร็งโรคต่างๆที่จะมาเข้าแทรกแซงในร่างกายของเรานะครับทำให้ระบบเลือดระบบน้ำเหลืองของเราแล้วก็ช่วยสร้างเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายได้ดีมากๆนะครับสรรพคุณของ เท้ายายม่อมนะครับนี่ฮะเป็นยาห้ารากที่ดีแล้วก็มีสรรพคุณทางยาที่ดี นะครับควรหามาปลูกไว้นะครับรากเท้ายายม่อมนะครับสวัสดีครับ